ทำอะไรอีกแล้วครับแคมุน
ทำเค้กอีกแล้วค่ะวันนี้ ตอนนี้แม่ก็กำลังแบบทำเค้กขายอุ้ยล่าสุดทำเค้กสตรอเบอรี่ trifle ขายดีแบบ feedback ดีมากสตรอเบอรี่ trifle เนี่ยบางคนลองแล้วแบบชอบมากแบบชอบกว่าเค้กดูไบอีกอะไรเงี้ยแม่ก็ชอบ
บ้านเราก็ชอบมากกว่า
ชอบมากเมื่อวานถ่ายคลิปทดลองกินกับจิ๋วนี่คือแบบแป๊บเดียวหมดอ่ะแล้ววันเนี้ยแม่กะว่าแม่จะทำนอกรอบกินเองนะไม่ได้ขายนะอีกอ่ะเค้กสตรอเบอรี่ trifle เพราะว่าชอบกินมาก แล้วก็มันมีเนื้อเค้กเหลือใช่ป่ะ แล้วก็เลยจะทดลองทำอีก เพราะว่าเมื่อวันก่อนที่ถ่ายคลิปกันน่ะ น้องพิมพ์เสนอว่า ลองเค้กส้มไหม แล้ว
อืม
ส้มหน้านิ่มอ่ะเราก็ชอบกินอยู่แล้วใช่ป่ะแต่เราจะไม่ทำเหมือนคนอื่นไง
อืม
เพราะว่า
เพราะเราทำไม่เป็น
ใช่ ส้มหน้านิ่มคนอื่นเขาต้องเป็นเน้อสีขาวอะเนื้อ
ไม่ใช่ มันธรรมดาไปื
sponge เนื้อเขาเรียกอะไรเนื้อ sponge หรือหนังสีขาวๆอะแต่เราอะมีสีดำเหลือแล้วเลยอันนี้ ไม่ใช่จริงๆแล้วเราอยากทำแบบเค้กช็อกไงเพราะว่าป๋าเขาชอบเค้กช็อก
เออช็อกโกแลตกับส้มมันน่าจะเข้ากัน
เค้กช็อกส้มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเนี้ยแม่ก็เลยจะทำแล้วป๊าเขาก็ไม่ยอมน้อยหน้าไงเขาบอกว่า เดี๋ยวเขาจะทำด้วยตกลงป๊าจะทำเค้กอะไรเนี่ยเขาให้แม่เอาใส่ให้
เค้กอัลมอนด์เดี๋ยวบอกทีว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างเอาเค้กส้มแม่ก่อนเถอะ
เค้กอัลมอนด์เหรอ
เค้กส้มแม่คือมีส่วนผสมอะไรบ้าง
เค้กก็ส้มอ่ะ
ชั้นแรก ชั้นแรกเป็นเค้กช็อกโกแลต
เธอป๊าทำไมมันเข้าไม่ได้อ่ะ
ผมต้องใช้เทคนิคนี่ป้าทำให้แหมนี่มันด้านที่ป้านี่ถอยไปก่อน
ไปก่อนอ่ะ
ใส่ลงไปแบบนี้แม่ก็เอาพายเนี่ยงอมันสิงอมัน
งอมัน
เออ
อ๋อป๊าตัดไม่ดีสิไม่พอดี
ไม่แบบนี้มันถึงจะฟิตพอดีเห็นไหมล่ะ
อ๋อจ้า
perfect เห็นไหมอ่ะ
จะมีเป็นซอสส้มเขาเรียกว่าซอสส้มหน้านิ่มอ่ะคือจริงๆแล้วอ่ะคนอื่นเขาทำอ่ะมันจะสีส้มๆเลยใช่ป่ะแต่เราไม่ทำแบบเขา เพราะอะไรรู้ไหม
มันธรรมดาไป
ไม่เขาใส่สีอยู่แล้วส่วนมากอ่ะเขาจะใช้เป็นซันควิกหรือน้ำส้มประมาณพวกอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่
เป็นอันนี้เป็นเบสแล้วใส่น้ำตาลใส่อะไรมาบอกมาเลยดีกว่าสูตร
น้ำตาล มีอ๋อสูตรเขาใช่ไหมเขาจะมีแป้งข้าวโพดหรือแป้งกวนไส้นิดนึงมีน้ำตาลนิดนึงมีเนย
ส้ม สีผสมอาหาร
แล้วน้ำส้มแล้วก็น้ำแล้วก็สีผสมอาหารแต่เราอ่ะไม่ใส่คือจริงๆเวลากินอ่ะก็กินให้มันอร่อยนะเราไม่ต้องไปดูสีมันก็ได้
อืม ไม่เรา ไม่ทำจากซันควิกเลยเราทำขึ้นมาเองเลย
เรามีซอสส้มของเราซึ่งซอสส้มของเราอร่อยมากเราไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรเป็นความลับทางการค้านี้แล้วก็จะราดด้วยอันนี้ลงไปนะคะซึ่งตอนนี้มันก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งมันจะเริ่มหนืดๆละ
อืม
ทิ้งไว้อีกแป๊บจะหนืดกว่านี้อีกเขาบอกว่าให้รีบราดตอนที่มันยังไม่หนืดมากมันจะได้ เรียบสวย
อืม
ราดเลยไหม
อืม
เราต้องเอาช้อน
เอาหนาๆเลยไหมป้าชอบหนา
แต่หนามากมันจะอร่อยแบบแต่ของเรารสไม่จัดมากนะเพราะบางทีอ่ะไอตัวแยะครีมซอสส้มหน้านิ่มอ่ะมันจะรสจัดมากเหมือนกันใช่
ๆรสเราต้องรสหวาน
เราก็ลดหวานลงเดี๋ยวกล่องก็เป็นกล่องรีไซเคิลมีกาวติดตรงนี้ด้วยอ่ะดูดิอันนี้เป็นกล่องที่
อ๋อเราเอาสกอตเทปแปะไปมันจะเป็นกาวๆไหมหรอ
ใช่ปะเอาสกอตเทปติดปลายมันเลยเป็นกาวเลยอันนี้ล้างแล้วนะคะ
แม่ตวงด้วยใช้กี่ช้อน
ตวงด้วยใช่ไหม
วิธีคือแม่ต้องเอาก้นแจะไปก่อนทีนึงแบบมันจะหยุด อืม
สีมันจะเห็นไหมสีมันจะใสๆเลยอ่ะเพราะว่าเราไม่ใส่สีผสมอาหาร
แม่เราออกตัวแสลงเลยเดี๋ยวสุดท้ายต้องมาง้อสีผสมอาหารนะ
นั่นน่ะสีมันใสไปป้ามันไม่สวยอ่ะ
มันไม่สวย ไม่แต่แคมุนมันสีไม่ได้เลยอ่ะ
สีมันไม่ได้ไม่น่าก็ถึงต้องใส่สีผสมอาหารกันคือขนาดเขาใส่ซันควิกซึ่งสีมันสดกว่าเขายังต้องใส่สีผสมอาหารเลยแต่เนี้ยเราไม่ใส่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีส้มเรียงไงเรายังไม่ได้เปิดเลยส้มกลีบอะซึ่งเขาก็จะแกะไอตัวนั้นออกแล้วอะ
เราไม่ได้มาแกะเองนะฮะ
เปล่า เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะลืมเตรียมไว้ก่อน จริงๆปกติจะใช้ยี่ห้อโดนะคะแต่ว่า
อืมเวลาแม่ทำบุญแม่ใช้โด
ใช่วันเมื่อกี้ไปอ่ะแล้วหาไม่เจอไง
โดดีกว่าป่ะ
หาโดไม่เจอฮะ
โดดีกว่าป่ะ
เราว่ามันกลีบมันใหญ่สวยกว่าอันนี้กลีบมันจะเล็กไปหน่อย อย่างที่รู้กันนะคะเราจะไม่หวงวัตถุดิบเราจะใส่จุกๆเค้กสตรอเบอรี่ trifle เราอ่ะโหเราใส่สตรอเบอรี่ไปเท่าไหร่คะ
10 ลูก
ชิ้นหนึ่งใส่ไปแบบเป็น10ลูกทีนี้เนี่ย
ลูกโตๆเลยนะ
ลูกโตๆด้วยแล้วก็อันนี้เดี๋ยวจะใส่ส้มแบบเยอะๆเลยจุกๆเลยดีไหม
เนี่ยส้มหนึ่งกระป๋องอะเท่าทำเค้กได้หนึ่งชิ้นเลยเอามา
จริงเหรอเอ้ยเดี๋ยวเราก็ตีกับปลาด้วย
เยอะไปนะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว นี่เราจะเรียงลงไปเลยดีไหมโอ้จมนะจ๊ะจม
เยอะไหม
จม โอ้ท่าทางจะเรียงยากอยู่อันนี้เพิ่งทำครั้งแรกนะอาจจะดู ไม่เชี่ยวชาญแบบเนี่ยเห็นไหมชิ้นมันก็ไม่เท่ากันด้วยอ่ะยี่ห้อเนี้ย ถ้าเกิดเป็นโดอ่ะจะสวยกว่านี้ป่ะ นี่ก็เรียงกลมไปเลยแล้วกันนะมันไม่ได้ละอย่างนี้นะ
อืม
เพราะว่าถ้าอันเนี้ยดูดิมันมีแหลกๆด้วยมีเล็กมีใหญ่มีแหลกมี โอ้สีไม่ได้ <laughs> สีน่าเกลียดมาก เนาะ
อืม
แล้วยิ่งแบบพื้นเรามันเป็นสีดำใช่ป่ะ
อ๋อเออมันเป็นที่พื้นแหละมัน
พื้นมันเป็นสีดำอ่ะมันยิ่งแบบโอ้ ยิ่งแบบโอ้ย
เดี๋ยวต้องทำเป็นเค้กขาว
เค้กขาว เดี๋ยวลองชิมดูก่อนถ้ามันแบบอร่อยมากเนี้ยเพราะว่าส้มแบบเค้กขาวอะเราเคยกินบ่อยแล้วเนาะตามร้านต่างๆแบบร้านอร่อยอร่อยมันก็มีทำเยอะแยะเลยฮะ เขาก็ไปกินร้านเหล่านั้นมาไม่ต้องมาซื้อเราเสร็จแล้วเนี่ยสวยงามเดี๋ยวเราเข้าตู้เย็นให้มันเซ็ตตัวแป๊บหนึ่ง ระหว่างนี้ให้มันเซ็ตตัวป๊าก็จะสลับมาทำเค้กกับป๊า
ค่ะ เอานี่ออกก่อนค่ะ
เอาไอ้เค้กออกเหรอทำไมอะคะ
คือป้าอยากให้ชั้นล่างมันเป็นคูนาฟ่าผสมอัลมอนด์เนี่ยแบบนี้ นี่คือชั้นล่างของเราใช่
อ๋อล่างสุดเหรอ คืออันเนี้ยป๊าเขาจะดีไซน์เค้กใหม่ซึ่งถ้ามัน work เขาก็จะมาขายเหมือนกัน เอาออกก่อนนะ เขาจะให้ใส่อะไรคะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
อันนี้ 70 กรัมค่ะคุณแม่
โอ้มีการมีสูตรด้วยว่านี่เท่าไหร่เท่าไหร่อันนี้นะคะเป็นเส้นคูนาฟ่าเหมือนกับที่เราทำไส้ช็อกโกแลตดูไบที่มันเป็นไส้เขียวอ่ะอันนั้นมันเป็นพิตาชิโอใช่ไหมแต่อันนี้เป็นคูนาฟ่าผสมอัลมอนด์ หอมกรอบอร่อยมากอย่างอีกกระจิตหนึ่ง
เวลาที่เราทำขายเราจะตวงแบบนี้นะตลอดเลยนะมีการชั่งตลอด
อีกหนึ่งอีกหนึ่ง
มันก็จะเหมือนเค้กที่บางอันเขาแบบมี crunch กรอบๆไปข้างล่างใช่ไหมเป็นแครกเกอร์เป็นอะไรเงี้ย
ใช่ฐานเป็นแบบ พวก ขนมปังบิสกิตเป็นหรือเป็นโอริโออะไรอย่างงี้ฮะ
บิสกิตอะไรเงี้ย แต่ ใช่แต่อันนี้จะเป็นคูนาฟ่า ซึ่งไอ้คูนาฟ่าผัดเนยนี่มันแปลกมากนะมันกรอบ
ทำไมมันกรอบอร่อยได้ขนาดนี้
คือเราแช่ไว้นานตู้แช่ตู้เย็นแบบเนี้ยไว้นานๆเนี่ยก็กรอบ
แช่ตู้เย็นก็ไม่เหี่ยว อุ๊ยเป็นรู ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช่ไหม
อืม
มันไม่ค่อยพอดีเลยเอาไว้ตรงกลางนี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมเสร็จแล้วไงต่อคะ
ใส่มูสเลยค่ะ
อุ้ยทำไมป๊ามันเหมือนมานำแม่เราอะมูสช็อกโกแลตจะเป็นมูสตัวเดียวกับที่เราใช้ทำเค้กช็อกโกแลตดูไบ ซึ่งใช้ตัวผงโกโก้อย่างดีไม่ใช่ผงโกโก้เลยเขาเรียกว่าผงช็อกโกแลตเนาะ แบบว่าเป็นอย่างดีมากอะ
ใช้ตัวช็อกโกแลตชิพด้วย
ใช่ช็อกโกแลตชิพก็เป็นช็อกโกแลตแท้คูเบอร์เจอร์แปะลงไปเลยเหรอป๊า
อืม
ติเรา ราดแล้วมันก็ไหลๆได้อยู่เนาะ
อืม
แต่นี่มันเซ็ตตัวไปหมดละไหลไม่ค่อยได้ พูดแต่ละ มันเซ็ตตัวมากๆมันเขย่าไม่ค่อยได้
เราจะโรยด้วย ช็อกโกแลตเกล็ด
ฮะเอาที่ไหนอะ
นี่เราจะเอาช็อกโกแลตบาร์มาขูดแต่วันนี้ยังไม่ได้เตรียมนะเดี๋ยวตอนทำจริงเราไปหาซื้อช็อกโกแลตบาร์ดีๆมาอันนี้ก็ของดีเหมือนกันอันนี้ของลิน
อันนี้ขุดมาจากในตู้เย็นว่าตู้เย็นเรามีอะไรเราก็ไปขุดมาจริงๆแล้วเมื่อกี้เราก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ตแต่เราอะลืมซื้อมาคือจะเป็นช็อกโกแลตบาร์ที่เป็นแบบ
อืม
dark choc อย่างนี้ใช่ป่ะนะเราจะช็อปช็อปช็อปไปมาจนมันแหลกแล้ว แบบนี้แหละ
โรยให้เต็มเลย
จ้าค่อยๆก่อนเดี๋ยวมันเป็นก้อน
โอ้โหแค่เห็นก็อร่อยแล้วอ่ะ
เฮ้ยน่ากินมากเลยอ่ะโอ้ย
จะบอกก่อนว่าไอตัวช็อกโกแลตเค้กอ่ะเวอร์ชันนี้จะหนาไปหน่อยนะอันนี้เป็นที่เราคัดแยกออกมาเพราะมันหนาไป
ใช่ บอกว่ามันไม่ได้มาตรฐาน
ตอนทำจริงมันน่าจะบางกว่านี้หน่อย
น่ากินแล้วเดี๋ยวชั้นบนใส่ด้วยอะไรคะ
ครีมขาว
ครีมขาวอ๋อเหมือนกัน
ครีมขาวเป็น ครีมขาวเขาบอกว่าเป็นทีเด็ดของเรานะคือพอใส่ไปแล้วมันทำให้เค้กมันนุ่มฟูเบา
อร่อยอร่อย มันนุ่มละมุนฟูแบบ
ใช่พอเคี้ยวไปมันละมุนลิ้นมากใช่ไหม แล้วโดยไม่เลี่ยนเลยมันไม่เหมือนครีมทั่วไปที่มันเลี่ยน
ไม่เลี่ยน มันกินได้แบบหมดเลยอะ
อืม
<laughs> กินไปเรื่อยๆหมดเลย
มันเหมือนดื่มนมอ่ะ
ใช่มาที่เค้กส้มหน้าตาดีมากเลยเซ็ตตัวแล้ว
เซ็ตตัวยัง ไหน
น่ากินนี้เนี่ย ต่อไปเราจะบีบครีมเราไปตีวิปครีมมาแล้วใส่ไม่ต้องเยอะนะเท่าไหร่ดีอะ แต่จริงๆเราเอาแปะลงไปก็เลยก็ได้นะแต่จริงๆบีบเอ๊ะบีบดีกว่า เราเป็นคนไม่ชอบกินวิปครีมนะ เพราะว่าเราว่ามันเลี่ยนแต่อันนี้โอเคเลย อันเนี้ยต้องขอขอบคุณคนดูนะ คือเราอะ ลงเราทดลองทำแล้วเราก็ลงคลิปใช่ป่ะแล้วเราก็บ่นว่าเอ้ยอันนั้นอันนี้หรือเราหาอะไรอยู่เงี้ยก็จะมีคนดูเมนต์มาคนดูเนี่ยหลายคนนะแบบทำอาหารเก่งทำอาหารเป็นทำเบเกอรี่เป็นไงเขาก็จะแนะนำอ๋ออยากได้ครีมเบาๆลองดูยี่ห้อนี้ไหม ครีมเนี่ยมันมี dairy กับ non-dairy นะอะไรอย่างเงี้ยเขาแนะนำเราเสร็จสรรพอย่างงี้ โอ้ตายมือสั่นเห็นไหมเห็นมือสั่นของเราไหม
อันนี้เค้กมันจะหนาไปนะเห็นป่ะมันทำ
ใช่เดี๋ยวเค้กต้องบางกว่านี้หน่อยค่ะ อันนี้เป็นชิ้นตัวอย่างนะ
เพราะเค้กของเราจะไม่เน้นตัวเค้กใช่ไหม
ปิดด้วยเยลลี่บิมสไตล์ญี่ปุ่นก็คือเมื่อก่อนที่แม่กับแม่ชอบทำเยลลี่แบบญี่ปุ่นให้ป๊ากับลูกกินก็คือใช้เนื้อส้มแบบนี้แล้วเป็นถ้วยเยลลี่อยู่ในถ้วยอ่ะ
มันไม่ใช่เยลลี่แบบเนื้อหนึบๆนะจะเป็นเยลลี่ญี่ปุ่นที่แบบเนื้อเละๆนุ่ม
เยลลี่ที่เนื้อนิ่มๆเละๆป๊ากับพิมพ์เขาไปซื้อกินที่ร้านสะดวกซื้อญี่ปุ่นแล้วเขาชอบแล้วแม่ไปเจอสูตรก็เลยเอามาทำ
ๆอ่ะ ราดเลยค่ะแต่เราไม่รู้ว่ามันจะซึมลงไปข้างล่างเปล่านะ
ใช่เพราะว่ามันเป็นครีมไงซึมแน่ๆเลยอ่ะถ้าซึมแล้วจะเป็นยังไง
ลองดู ไม่เป็นไรลองดู
มันยังร้อนอยู่เลยต้องทิ้งให้มันเย็นก่อนนี่ร้อนจี
นั้นระหว่างนี้ก็
เลยอ่ะ มันร้อนจีเลยอันนี้ไปเอาไปแช่เย็นก่อนนะ
มาทำเค้กป้าก่อนมา
เค้กฟ้าทำยังไงนะ
ก็วิปครีมที่เหลือเนี่ย
ใส่
เดี๋ยวแม่เห็นแบบมันทั้งหมดมันสีดำหมดเพราะนั้นเนี่ยวิปครีมเราก็ต้องสีดำใส่นูเทลล่าลงไป ทุกชั้นของเรามันจะไม่ค่อยหวานตัวเค้กก็ไม่ตัวเค้กแม่ก็ลดน้ำตาลใช่ไหม จากสูตร ตัวมูสก็ลดน้ำตาลแล้วใช้ dark choc
ไม่ใช่แม่นะนี่ป้า ทุกอย่าง อันนี้เป็นดีไซน์ใบปลาก็จะเป็นสีดำหมดเลยใช่ป่ะ
อืมน่ากินนะ
โท <laughs> นสีน้ำตาลน่ะ โอ้โห นี่มันล้นแล้วอะ <laughs> ข้างบนจะมีอีกชั้นหนึ่งได้เหรอ เสร็จแล้วค่ะทะเด ตั้งชื่ออย่างเค้กอะไร
ช็อกโกแลตอัลมอนด์
เค้กช็อกโกแลตอัลมอนด์อ่ะย้ายไปตรงนี้ก่อน ช่วยเซ็ตตัวด้วยเถิด เฮ้ยมันขังอยู่ เราก็ซึมลงไปเลย กำลังผมดีใจว่ามันขัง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 อยู่มันขังอยู่เห็นไหมถ้ามันขังอยู่อย่างเงี้ยแปลว่า work มันขังมันขัง มันขังอยู่ ใส่ตู้เย็นให้มันเซ็ตนะ มันจะอยู่ได้มันจริงเนื้อมันจะเป็นเยลลี่นี่เต็มแล้วนะพอแล้วพอแล้วพอแล้วนิดนึง บอกใครอ่ะโอ้แต่ละ โอ้ โอ้ สูงเกิน โอ้แต่แล้ว เข้าตู้เย็นไปแล้ว หวังว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างที่คิด 6 ชั่วโมงถึงได้กินจริงๆของป๊ากินได้เลยนะเอ้ยของป๊าต้องแช่อีกนิดนึงให้ข้างหน้ามันแข็งก่อนแต่ว่าเรายังไม่กินเดี๋ยวรอกินพร้อมกันละกัน
อืม อืม
ก็อาจจะต้องเป็นวันต่อไป ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย